สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้มาพบกับช่องคนชอบหวยเนาะค่ะค่ะมื้อนี้แม่หมูก็จะได้พามาตาม แนวทางเนาะค่ะของปู่ธุดงค์เนาะค่ะในงวดวันที่1เมษายนพศ2565เนาะค่ะ ไปเบิ่งไปฟังนำกันเนาะค่ะว่าปู่เพิ่นสิให้แนวทางเป็นตัวใดเนาะค่ะเน้นให้ตัวใดย้ำให้ตัวใดค่ะ ไปเบิ่งไปฟังนำกันเลยค่ะ ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
รถ 806ทำให้แล้ว
<laughs> ค่ะ
<laughs> ฝันดีป่ะปูงวดนี้ฝันดีป่ะครับ
บ่ทันฝันนะ
บ่ท่านฝันบ่ปู
ค่ะ
อืม
แล้วมักเลขตัวเก่าน่ะ
เลขตัวเก่า ครับแต่ว่าเลขที่ปูให้มางวดที่แล้วนี่ก็ เลขที่ ให้มามี678 234เนาะปูเนาะเลขที่ปูตีตารางให้
มันก็ถือเครื่องจับ
ครับ
บ่ถือ
อ่า6 678ก็มาทั้งสามตัวเนาะปู ครับ
อะไรอ่ะนำรถตัวเก่า
ตัวเก่าตีปู
มันตัวผมบอกงวดนี้สอกงวดนี้ล่ะ
ค่ะ
ครับ
809ว่าซั่น
ค่ะ
809บ่ปู
809กับ9464อันซัดรถ
809 9464ซ้ำนี่เลยมันบ่ปู
ทำนี่ละทำนี่ละ
อ่า
100สตางค์ซัดรถ
<laughs>
<laughs>
ซื้อเลย100สตางค์
อ่า
ค่ะ
ครับผม
100คูณ100
ร้อยสตางค์เลยสิ
500คูณ 500 สตางค์ตัว
<laughs> ลอยสตังค์นะครับปู
วงเล็บสตางค์เด้อล่ะ
ครับ
อืม
<laughs> ครับ มักตัวนี้บ่ปูงวดเนี่ย
ตัวนี้ละ
ครับ
ต้องเอาหลายตัวดอก
อ่า
เนี่ยมันเนี่ยคะแนนมันมีตัวนี้
ครับผม ครับ
ถ้ามันมามันจะมามันอันนี้ เลขทะเบียนรถซุ่มเก่าซุ่มมันอันนี้นั่น
ครับ
เลขทะเบียนรถมัน
อืม
ถ้าเลขมาก็ตัวนี้แล้ว ถ้ามันออกมันมาอย่ามันลอยออกนะ
ครับปู
ทะเบียนรถอีหยังเจ้าค่ะ
ทะเบียนรถที่มันเคยออก30ที่รถมาครับนะ
โอ้ทะเบียนรถมาครับปู
โอ้
ครับ
เพิ่นมาหาปู่ไปเฮ็ดหยังคะ
อืม
อ้าวรถไปสวดมาสวดมนต์นี่นะมันออก
ครับ
โอ้ค่ะ
อืม
แต่เรียกมันพอมันรถมันห่วงหนะมันห่วง
โอ้รถมันฮ้อง
ครับ
รถมันจะซึมก็ห่วงขึ้นหามันออกกันเสียควันก็มือมันก็ห่วงอีกนะ
อืม
ค่ะ
ครับปู
ยานมากเลยนะก็มันอาจจะเป็น650แล้วก็ตัวเดียวกัน60
ครับ 650
อาจเป็นสับ56506ก็ได้
เอา
สับเอานะ
นี่บ่ปู6503งวดที่แล้วมันออก03เนาะ เป็นรถมารับปูป่ะครับนิมนต์ปูไปโอ้ครับ
นี่มันก็เรียกตัวเก่าแล้วนี่มันเรียกฝันพันฝันหรอก
อืม ครับแต่เลขฝันท่านในฝันมันบ่ปู
อืม มันฮ้องติค่ะ
บ่ได้ไปนั่งอยู่ภูมินั่นนะบ่ปูบ่ได้ไปนั่ง
นั่นว่าฝันมันฝันนั่งฝันมันฝันเด็ก
บนฝันเลข
ค่ะ
สารพัดสารเพ
<laughs> ครับ อ่าสารพัดสารเพ
ฝันว่าก็เรียกว่าเป็นเลข
ครับ ทะเบียนรถ650นี่65ก็งามอยู่ที่ปูเลข65นี่ ครับ อืม
เอาว่าสับกันก็ตรงกันนะครับ006นั่น
ครับ
นะมันอาจจะเป็นว่าอะไรว่าอาจจะก็ 5 1 1 ก็ได้
ครับปู ครับ อืม
ไปแล้ว
แต่ว่าซื้อเล่นมาปู
ซื้อรถ
809นี่
ซื้อรถ
ครับ
มี
อืม
เบิดมีน่ะ
809 806 6494เอาหาผู้เพิ่นมัก09กับ06นี่ตัดเลยเอาบ่ปู
ตัดเลนเอา
ตัดเลยเอา89ยังนี่ก็ตัดเลยเอาเนาะปูเนาะ
ถือความ
4นี่มายากที่ปูปูจังไดคือมัก4งวดนี้
มันสิมานะ
มันสิมางวดนี้บ่ปู อื
ว่ามา
ม
มานะแต่ว่าดับแล้วเขาบ่เสียแต่ว่าเขาเสียเขาสมมุติว่ามันบ่มานั่นแต่เที่ยวก่อนคือกันล่ะ
ครับ มันเป็นเลขมายากไหมปู
มันสิมานะบ่ยากดอก ฝันได้เก่าหาเนาะเพิ่นเน้นมาเนาะ
<laughs> ครับอืม
ได้นำกัน ผมว่าเก่าหาบ่มาเก่าหามาเสียผมเสียผม
ครับปู
ว่ามันออกเก่าหาเรา
อืม
เก่าหาอย่างดีเนาะ
ค่ะ
ครับ
เก่าหาบ่มาเสียผมเสียผมว่าเอาเสียก็เสียเนาะ
อืม
ค่ะ
ครับ
มันให้เรียกเก่าหามา <laughs>
<laughs>
<laughs> ค่ะ
ครับ
เก่าหาดับว่าซั่นเอ้ยบ
อืม่
เห็นมันดับ
อ่า
ในฝันจั่งซี้มาอิหยังก็เป็นไปได้ซุมื้อนี้
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เป็นการเดาใจ
ครับ
ค่ะ
เดาใจกองสลาก
อ่า
ค่ะ
ครับ
ว่าเราสิเดาว่าเขาสิออกตัวใดนะมันสิออกตัวใดนะ
ครับ
ว่าง่ายไปเป็นการซื้อเดานะ
อืม
ค่ะ
เดาใจเดาใจซุมพวกเขาออกกันเขาบ่รู้กันเขาสิออกตัวใดเขาก็ตามประสาเขาคือกันล่ะซุมเขาหมุนก็ได้
ครับ ครับ
ค่ะ
เขารู้ว่าสิออกตัวใดคือกัน
อืมครับปู
อืม
ครับแต่ว่าให้ซ้ำนี่เนาะปูเนาะ
อืม
809 806สองโต6494นี่ล่างบ่ปูหรือบนล่าง
อืม ล้าง ล้างล้าง
ล่าง64กับ94นี่ล่าง ครับ809 806นี่เป็นบน ให้ตัดเลยเดาเนาะปูเนาะ จะมัก86 89หรือ80ก็แล้วแต่
ยัง นำหา7นำออก67อยู่ผมว่า
<laughs> ปูปู
<laughs> ค่ะ
ตัวที่ไหมา67 678ไปปูกับตัวนั้นก็งามเนาะปูเนาะ
นำ
กลับมาน้ำกันสามตัว
หาเมื่อไปขอกับพ่อใหญ่น้อยบ่
ครับผม ครับ ตรงกันกับของ พ่อหน่อยดาวเรื่องเนาะปูเนาะอืมอืม
อืม
ครับผม
มาไปสักกะเราสิปล่อยตัวใดเท่านั้น
ครับปูอืม ครับแต่ว่างวดนี้ก็ มักตามนี้เนาะปูเนาะเป็นแนวทาง
แนวทางนะ
ครับท่านผู้ชมปูเพิ่นก็ให้มาแล้วครับผมครับตอนทะเบียนรถปูปูวางวดที่แล้วนี่6503ออก03อืม
นั่นก็รถคันเก่าอีกนะมันอันนี้นะ
ครับ
อาจสิเป็น306ก็ได้เด้อ
อ่า
อยู่นี่ล่ะอันสิอยู่ในสองตัวนี่ล่ะบ่ 65ก็
ครับ หรือ65บ่ปู อืมครับผม
65ก็สิเขาก็สิขายดอกติ
เนาะปูเนาะจะติดไว้เนาะครับผม
65 95น่ะ
ครับ <laughs> 6กับ9ตัวเดียวกันนี่ปู
มันซื้อขึ้นซื้อลงแหน่เด้อ
<laughs> ครับ ครับผม
เด็กมันมักเป็นตาบ่ขึ้นก็ลงกับถอยหลังเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
นะครับปู
เขียนเขาเจ้าตัวนี้นะเขาเจ้าเดี๋ยวบ่เห็น
ครับผมเดี๋ยวจัง
ค่ะ เดี๋ยวให้บ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวใหญ่ๆก็ได้ค่ะ
นั่น ครับปู
ค่ะ
<laughs> เพิ่นจะได้เพิ่นจะได้เห็นชัดๆเนาะปูเนาะ
เพราะว่าปู่เขียนปากเอาปากกาเขียนมันตัวน้อยค่ะ
ปูเพิ่นเขียนประกาศเขียนให้ปูเพิ่นไก่ให้มานะครับท่านผู้ชมครับปูว่า809 806เท่านั้นเนาะปูเนาะ
ค่ะ
ครับผม ลากระล่าง64กับ94
เท่านั้นล่ะ
เท่านั้นเนาะปูเนาะ
มันหลายตัวหลายมันสิมันหลาย
อ่า
มันสิหลาย
ค่ะ
แมนปูครับ 64 94นี่ล่างอย่างเดียวบ่ปู
ไป ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
มันก็บ่แน่ดอกครับแล้วแต่ผู้เพิ่นสิซื้อผู้ใดเขาเซียนเลขเขาสิซื้อเป็นอยู่
ค่ะ
เนาะปูเนาะแล้วแต่ผู้เพิ่นมักผู้เพิ่นจะอันนั้นเอา ครับผม
ค่ะ
ซื้อตาม
เอา
กะ
นี้คือพร้อมว่าซั่น
เนาะครับปูว่า8 809 806สองตัวนี้ก็ตัดเลยเนาะปูเนาะ
เป็นว่า
ครับส่วนล่าง
ล่างล่าง
ล่าง 64
สี่
94
ตอนนั้นล่ะ ซื้อหลายตัวหลาย
ทะเบียนรถเนาะปูเนาะ
อืม
6503
6503 03นี่ออกไปแล้วเนาะปูเนาะ
เออ03เดี๋ยวออกมันออก
03ออกไปแล้ว
ตัด
ตัดไปเอาตัวนี้เนาะปูเนาะอาจจะเป็น650
มันยังแต่3 ตัวยังแต่6
นะครับผม
5 แล้วท่านออก
ค่ะ
ครับ
อืม
เอาสามตัวก็เน้นตัวนี้
3 ตัว
ครับส่วนล่าง
บ่แน่แล้วอาจออก
ครับ
506สิว่าจั่งใดล่ะ
ครับปู
ค่ะ
<laughs> ย้ำมาทะเบียนรถนี่เนาะปูเนาะครับอาจจะ 65ครับ
เออนี่ คือพร้อม
ปูมักตัวใดตัวนี้นี่ครับปูมักตัวใด
นะซ้ำเขียนให้ซ้ำนั่นนะ
ครับ
แต่ว่าไอ้ซ้ำเขียนเรากันนี้แล้วเนี่ย นี่จะทำตัวนี้แล้วเนี่ย
ครับปู65โอ้ 650
65 โอ้
650กันไว้น้ำด้วยครับท่านผู้ชมครับเอาแคปเอาครับผมกับแนวทางของปูธุดงค์ครับ
มันก็ว่า50มาแล้วมันสิมา 60
งวดวันที่1 เมษายน 2565ครับชุดบน3ตัวครับ809
506นั่นล่ะ
806 9กับ6นี่อาจจะเป็นตัวเดียวกันมันปูไล่กันไว้ ครับ2ตัวตัดเอาด้วยครับจะ80 89 86เท่านั้นส่วนล่างปูเน้นที่64กับ94กลับบ่ปูกลับไปนำเนาะ
อืม กลับก็ได้
<laughs> ผู้ใดมักตรงๆก็ตรงครับเลขทะเบียนปูว่าครับเลขทะเบียนรถมานิมนต์ปูครับมารับปูงวดที่แล้ว6503ออก03ไปแล้วปูว่าฝากไว้นำเด้อครับอาจจะ65
ค่ะ
650หรือ056ติดไว้นำเนาะปูเนาะ เอาครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ไปถ่ายมา อย่าเราเห็นเราต้องสืบประกับเราจุดถูกแต่มันเราแต่เถียวก่อนเนาะ
ครับ ครับ
มันบอกฟังว่าที่จุดถูกได้0303มันนะ
ครับ
ค่ะ
มันบ่ออกมันว่าออกมานี่
อื
อยู่สี่
ม
อืม
เที่ยวไปแต่ 03มานะ
อ่า
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบก็ตามเนาะค่ะสำหรับท่านใดที่บ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะเป็นแนวทางของปู่ธุดงค์เนาะค่ะค่ะมักบ่มักเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะทางช่องก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะปู่เพิ่นก็ได้แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางคือกันค่ะสำหรับตัวเลขนั้นสิเข้าสิหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะพบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ